สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรลินฟอร์ดใจดีนะคะ ที่ YouTube ช่องนี้นะคะ นี้นะคะเรลินมี All New Ranger นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในรุ่นของ สี่ ประตูยกสูง รุ่น XLT นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งแบบคันนี้แบบ ถูกใจลูกค้ามากนะคะ เป็นการจัดทรงโดยลูกค้านะคะ แจ้งความประสงค์ต้องการมาที่เรานะคะ เราก็ทำการเนรมิตเจ้าคันนี้ออกมาให้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นในรุ่นของเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ก็จะมี หก สีนะคะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะจะเป็นในรุ่นของสีเทาค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะก็จะมีแดง มีดำ น้ำเงินนะคะ มีบรอนซ์ มีขาวนะคะ แล้วก็สีเทาคันนี้นะคะ ก็ลูกค้าได้จัดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ดูความเข้มมาพร้อมกับ การตกแต่งทรงอเมริกากันเลยนะคะ ก็จะเป็นในชุดแต่งของกระจังหน้านะคะ ที่เป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะคะ ในส่วนของกันชนทรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกันชนชุดใหม่นะคะ ที่เรารังสรรค์ให้กับทางลูกค้านะคะ ก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอก ชุดไฟตัดหมอกนะคะ ที่จะเป็นทรงเหลี่ยม ค่ะ แล้วก็ในรุ่นของกันกระแทกด้านล่างนะคะ กับการใช้งานนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็มียังให้อย่างครบครันในการลากจูงนะคะ แล้วก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ให้ด้วยค่ะ กระจังหน้านะคะ เราจัดทรงให้นะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ สีดำตัดขอบสีแดงนะคะ ก็เป็นในทรงของกระจังหน้าแบบแรปเตอร์ เพิ่มไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะ สามช่องเต็มแบบนี้เลยนะคะ ไว้ สว่างยามขับขี่เลยค่ะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ไฮไลท์มากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น two-tone แบบแดงกับดำเลยนะคะ เป็นม้าตัวสีแดงมัสแตงนะคะ แล้วก็ตัดด้วยดำด้านกับตัวสีแดงนะคะ เด่นมากเลยค่ะสำหรับคันนี้ นะคะ ในเรื่องของไฟหน้านะคะ เราก็มีการ เพิ่มนะคะ เป็น ไฟของคีมัสแตงให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟสเต็ปการวิ่งสามขีดเหมือนรถมัสแตงสปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มดวงตานะคะ เป็นสีแดงนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับวงแหวนนะคะ รอบดวงตาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ พอดีว่าเจ้าคันนี้นะคะ เรามีการตกแต่งยังขาดอุปกรณ์ในส่วนของคิ้วล้อให้กับลูกค้า นะคะ คิ้วล้อตรงนี้นะคะ ก็ด้วยสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะช้านิดนึง แต่ยังไงไปถึงลูกค้าครบ ตามต้องการแน่นอนค่ะ ล้อนะคะ ตรงนี้เรามีการแต่งนะคะ เป็นขอบขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ อันนี้เป็นแม็กของอะไรนะ
มาเวล
อ่ะ แม็กลายนี้นะคะ จะลงตัวกับการตกแต่งรถด้วยค่ะ จะเป็นแม็กมาเวลนะคะ ก็เป็นยาง Monster เอ ที ทู นะคะ ตัวนี้ก็จะมากับซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นแม็ก มาเวลขนาด สิบแปด นิ้วเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ กราฟิกสติกเกอร์ค่ะ ตรงนี้เรา เลือกสรรเป็นลูกค้าเลือกเป็นลายสายฟ้านะคะ ติดให้ซึ่งซึ่งลายของสติกเกอร์ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกเช่นกันนะคะ ตรงนี้ด้านบนนะคะ เสริม ราวหลังคาแบบสปอร์ตให้ด้วยค่ะ ติดในส่วนของชิ้นคิ้วกันศาสตร์สี่ประตูด้านทั้งสี่ด้านค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของชุดครอบนะคะ ก็จะเป็นเบ้ารองมือจับนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันครอบไฟหน้าท้ายนะคะ แล้วก็มีการครอบในส่วนของแก้มข้างด้วยค่ะ ซึ่งแก้มข้างของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียม ก็จะมาดูให้ไม่ match ก็เลยต้องทำให้ดำ match กับตัวรถด้วยค่ะ กระบะท้ายนะคะ เสริมด้วย roll bar นะคะ เหล็กขายาวนะคะ ทรง โฟร์วิวนะคะ ตรงนี้จะเป็นของ Outlander ค่ะ เป็นขายาวเลยนะคะ กันชนท้ายค่ะ ก็ เป็นของส่วนของ Outlander นะคะ ในความปลอดภัยของรุ่นนี้นะคะ เราก็มีเซ็นเซอร์กะระยะเสียงถอยหลังให้ด้วยทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะคะ ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ส่องไฟส่องป้ายทะเบียน แล้วก็พร้อมไฟถอยนะคะ ตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เราก็จัดแต่งนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี สีสโมกโคมโคมดำด้วยนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบสปอร์ตเลยค่ะ ทำให้รถคันนี้เวลาเบรกนะคะ ดู น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเดิมๆให้กับทางลูกค้านะคะ เรามีการตกแต่งนะคะ ในส่วนของจอ Android ขนาด เก้า นิ้วกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับในการใช้งานให้กับลูกค้านะคะ เพิ่มความเพลิดเพลินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะคะ ดูละครดูทีวีนะคะ ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แม้กระทั่งการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนก็ง่ายนะคะ ก็ทำให้ลูกค้า ดู Navigator นะคะ ในการนำทางใช้งานได้ด้วยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก สปีดนะคะ มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราติดตั้งการใช้งานให้ครบครัน นะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นนะคะ พื้นเราก็ปูเป็นพรมกระดุมเข้ารูปให้ นะคะ แล้วก็สปอร์ตด้วยนี่เลยค่ะ ส่วนของการ ลอยนะคะ ก็เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นคิ้ว scuff plate กับ ขอบประตูนะคะ ชายประตู เพิ่มความใส่ใจให้กับลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เรามีฟังก์ชันความปลอดภัยให้กับการใช้งานลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำรถนะคะ ระบบ อาร์ โอ เอ็ม แล้วก็ระบบ ขึ้นทางลาดชันนะคะ ก็เป็นระบบ เอช แอล เอ ที่ Ford ได้ใส่ใจแล้วก็ใส่มาให้กับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นระบบช่วงล่างนะคะที่ดี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบกระจายแรงเบรกที่ดีด้วยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็ราคาตั้งจำหน่ายนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วการแต่งแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นแคมเปญเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ สามารถโทรมาติดต่อนะคะ พูดคุยกับเลลินฟอร์ดใจดีนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะก็ยังไงนะคะ ช่วงนี้ยุคโควิดนะคะ มาอีกระลอกหนึ่งก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วก็ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ เซลล์ก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ อยากจะส่งมอบรถ ที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อโรคภัยนะคะ ตรงนี้เรามีบริการดูแลลูกค้านะคะ มีเจ้าหน้าที่ติดต่อถึงบ้านนะคะ แล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลย ก็ยังไงลูกค้าสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ก็พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ